ปูนผสมสำหรับก่อฉาบเทต่างกับปูนสำเร็จรูปมอร์ต้าอย่างไร ปูนผสมสำหรับก่อฉาบเททั่วไปนะคะ ก็จะสามารถนำมาใช้กับงานได้หลากหลายประเภทค่ะ โดยส่วนผสมเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยทราย หินและน้ำซึ่งแต่ละประเภทงานก็จะมีส่วนผสมที่ไม่เหมือนกันค่ะ อาทิเช่น งานก่ออิฐก็จะมีการผสมกับทรายหยาบและน้ำหรืองานฉาบก็จะมีการผสมกับทรายละเอียดและน้ำหรือถ้าเป็นงานปรับระดับพื้นก็จะมีการเพิ่มส่วนผสมที่เป็นหินเข้าไปด้วยเพื่อความแข็งแรงค่ะ ทั้งนี้อัตราส่วนในการผสมก็จะขึ้นอยู่กับประเภทงานต่างๆ สามารถศึกษาได้ที่ข้างถุงได้เลยนะคะสำหรับปูนสำเร็จรูปหรือที่เราเรียกว่าปูนมอร์ตาร์นะคะ คือปูนซีเมนต์ที่มีการผสมส่วนผสมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทราย หรือส่วนผสมพิเศษต่างๆ ตามประเภทงานเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยแต่ละถุงก็จะแยกตามประเภทงาน เช่น งานก่ออิฐ งานฉาบปูน งานเทปรับระดับตลอดจนงานซ่อมอเนกประสงค์ทั่วไป วิธีการใช้งานก็ง่ายมากเลย แค่ผสมน้ำตามอัตราส่วนที่ระบุเอาไว้ข้างถุงนั่นเองค่ะ ข้อดีของปูนมอร์ตาร์ก็คือสามารถผสมน้ำแล้วใช้ได้เลย จึงช่วยลดระยะเวลาการทำงานของช่างลงได้ รวมถึงช่วยควบคุมคุณภาพของส่วนผสมได้ด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามในการสั่งซื้อปูนมอร์ตาร์มาใช้นะคะ มีข้อคำนึงถึงก็คือจะต้องกะปริมาณในการใช้ปูนให้ดีค่ะ เพราะว่าปูนชนิดนี้จะใช้ได้เฉพาะประเภทที่ระบุบนถุงเท่านั้น ไม่สามารถใช้ข้ามประเภทได้นะคะ